ไม่มีตำแหน่งงานใหญ่โตไม่ต้องเรียกว่าต้องมีเก้าอี้ให้คุณนั่งแบบในตำแหน่งที่สูง คุณก็เป็นคนที่แสดงออกถึงเป็นคนที่มีภาวะผู้นำหรือ leadership ในตัวเองได้ อย่างที่พี่หนิงเคยเล่าให้ฟังค่ะ ว่าคำว่าภาวะผู้นำก็คือว่ากิจกรรมที่คนคนหนึ่งค่ะทำเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เกิดผลงานนะคะ ซึ่งการขับเคลื่อนนั้นก็คือขับเคลื่อนทั้งในแง่ของตัวเอง และทีมงานที่ทำงานด้วย และสร้างผลลัพธ์ให้มันเกิดขึ้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ภาวะผู้นำเนี่ยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะมีคำหนึ่งคำที่ต้องมาเกี่ยวข้องมากๆ คือคำว่า change หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่มีภาวะผู้นำเขาจะเกิดมุมมองของเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือมีความสามารถในการโน้มน้าวใจให้คนอื่นเกิดการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมที่นำไปสู่ในเรื่องของการสร้างผลลัพธ์ หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดผลประโยชน์ที่ดีนะคะ ทั้งต่อตัวเขาเองแล้วก็ต่อสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เพื่อคนรอบข้างหรือต่อองค์กร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าภาวะผู้นำมาค่ะ มันเหมาะสำหรับใครหรอ และใครบ้างคะที่สามารถใช้คำนี้ได้นะคะ ทุกคนต้องมีภาวะผู้นำค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่ง เป็นตำแหน่งเล็ก ตำแหน่งกลาง ตำแหน่งใหญ่ หรือไม่มีตำแหน่งก็แล้วแต่นะคะ คนเราจะเติบโตได้ต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะ มีภาวะผู้นำที่จะเป็นยังไง lead ตัวเองได้นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินภาษาอังกฤษที่คำว่า leading yourself คนที่มีภาวะผู้นำจะสามารถโน้มน้าวตัวเองทำให้ตัวเองเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และในขณะเดียวกันค่ะ คนที่มีภาวะผู้นำไม่มีตำแหน่งก็จะสามารถทำให้คนอื่นเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน สามารถนำให้คนอื่น เห็นด้วยสอดคล้องและอยากร่วมมือร่วมใจที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะมาบอกค่ะว่าเวลาที่คุณอยากจะเช็คตัวคุณเองอะค่ะว่าคุณมีภาวะผู้นำไหม มีมากน้อยแค่ไหน มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คุณสามารถมาทบทวนและตรวจสอบตัวเองได้ค่ะ การที่เราจะประเมินว่าเราเป็นคนที่มีภาวะผู้นำไหมเนี่ยต้องบอกว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้พี่หนิงขออนุญาตมาฝากแค่ 3 ประเด็นนะคะ ที่จะทำให้คุณมาลองตรวจสอบตัวคุณเองว่าคุณมีภาวะผู้นำไหม เริ่มจากประเด็นแรกค่ะ เรื่องของความรับผิดชอบค่ะ ถ้าคุณทำงานในองค์กร สิ่งแรกที่บ่งบอกว่าคุณมีความรับผิดชอบอะไร นั่นคืออะไรคะ คือการกำหนดบทบาทหน้าที่งานของคุณ หรือความคาดหวังในเรื่องของตัวชี้วัดในการที่จะส่งมอบผลงาน ซึ่งความรับผิดชอบนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบโดยปกติ หรือสำนึกความรับผิดชอบที่คุณอยากจะทำให้งานงานนั้นประสบความสำเร็จ คนที่มีภาวะผู้นำค่ะ จะไม่ได้ทำงานแค่ให้เสร็จนะคะ แต่เขาจะต้องทำงานให้สำเร็จค่ะ ถึงแม้งานนั้นจะมีปัญหาอุปสรรค หรือความยากลำบากแค่ไหน เขาก็ต้องนำตัวเองแล้วก็สามารถนำทีมค่ะให้สามารถไปสู่ผลลัพธ์นั้นได้ ด้วยการเริ่มต้นด้วยคำว่ามีความรับผิดชอบค่ะ ประเด็นที่2นะคะ นอกเหนือจากจะมีความรับผิดชอบแล้วเนี่ยค่ะ คนคนนั้นนะคะจะต้องเป็นคนที่มี commitment Commitment นะคะ ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นด้วยค่ะ อะไรที่เราโพล่งออกไปค่ะ ว่าเราจะรับผิดชอบเราจะทำมันและ commit นี้เราจะรักษาสัญญาทำให้มันเกิดผลลัพธ์ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่กำลังแสดงถึงภาวะผู้นำของคุณนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนที่มีภาวะผู้นำจะยึดถือในเรื่องคำมั่นสัญญาที่ตัวเองได้บอกออกไป ถึงแม้คำมั่นสัญญานั้นจะพูดกับตัวเราเองที่เป็น self talk ก็ถือว่าการแสดงออกถึงเรื่องของภาวะผู้นำของคุณแล้วนะคะ ประเด็นที่ 3 ค่ะ คนที่แสดงออกถึงเรื่องของตัวเอง มีภาวะผู้นำในตัวเองก็คือการตระหนักรู้ เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าของคนอื่นค่ะ และเคารพและให้เกียรติต่อตัวเราเองด้วย แล้วก็ต่อคนอื่นด้วย ที่จะช่วยกัน ที่จะโน้มน้าวใจเขา ที่จะให้เขาเห็นจุดดีหรือคุณค่าในตัวเขา แล้วก็ลุกขึ้นมาช่วยกันที่จะทำให้ผลลัพธ์มันเกิดสิ่งที่สำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด เพราะงั้นคุณเองนะคะ ไม่มีตำแหน่งงานใหญ่โตไม่ต้องเรียกว่าต้องมีเก้าอี้ให้คุณนั่งแบบในตำแหน่งที่สูง คุณก็เป็นคนที่แสดงออกถึงเป็นคนที่มีภาวะผู้นำหรือ leadership ในตัวเองได้ เพราะงั้นอย่าบอกว่าตัวเองต้องรอให้มีตำแหน่งก่อน แล้วตัวเองถึงจะมีภาวะผู้นำนะคะ เพราะภาวะผู้นำเป็นทักษะที่คุณสร้างได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ